ได้ไหม
โอเค yeah yeah ได้ครับ
สามีปีนขึ้นไปอ่ะเก็บแบล็คเบอร์รี่จ้า
สำหรับภรรยาครับ
สำหรับภรรยา <laughs> อ๋อ ขอบคุณนะคะ
เอ่อ Not bad.
ฮะ
Yep.
เยอะ
Okay.
โอ้โอ้โอ้ careful
Oh.
โอ้
สวยเนาะแวบแวบ
อร่อยเนาะ
Yep. One for you, one for me.
โอเค
ผมจะเก็บ
น้องจะให้สามีช่วยเก็บเห็ดจ้ามื้อนี้อายเออ นั่นแหละ
Wow, that's good now.
เออเอามีดตัดด้วยค่ะ
Uh-huh.
<laughs> เห็ดผึ้งเนยใหญ่
Wow. ผมกินได้อ่า
อ่า ถ้ามีปลาร้าเดวิดกินน้ำบ่ได้จ้ะนุ่นสองอันนั่นเดินขึ้นไปอีกนุ่น
โอ้หนึ่งสองสามสี่
ยะ ไปเร็วๆค่ะ เก็บเลยค่ะ สวยไหม
ค่ะอ่ะ
สองดอก
มันแปลก
นั่นนั่นดอกนึงนั่น เดวิดเห็นบ่น้อนี่นั่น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 มันแอบนั่น
อันนี้
เออ
มันไม่แอบ
อ๋อ มันไม่แอบ <laughs> โอเค มันไม่แอบ ดอกใหญ่ๆนั้นไม่เอานะ คิดว่ามัน มันไม่น่าจะได้เห็ดดอกใหญ่
คุณอยากผมเช็ค
ๆ ยะ ไม่ เอาค่ะ
Looks good. Why not?
โนไม่เอา เอาวางไว้ให้มันมีเชื้อ
ทำไม
โนมัน มันไม่อร่อย
Okay. ค่ะ
ปาดออก
ครับ
Thank you. อ่ะดอกนั้นเอาแต่ว่าดอกนั้น ดอกนี้ไม่เอาเนี่ยนี่สองดอกหนึ่ง ดอกที่มันใส่เลยค่ะ ดอกงามจ้ะปะนั่นสองดอกหนึ่งเอาแค่ดอกเดียวพอ เอาดอกนั้นอย่าเอามีดปาดเอาในแม่ล่ะ
ค่ะครับ
โอเคอือฮะ เนี่ย จักจันห้องจ้ะจักจันอยู่นี่โอ้กำลัง นั่นดอกหนึ่ง มองไม่เห็น มา ไป แก่ไหม
Um.
อ๋อไม่สวยแล้วเอาวางไว้ที่นั่นแหละขอบคุณค่ะ ต้องรอฝนตกอีกจักคราวก่อนจ้าเขาค่อยมาเอา เห็ดกำลังดอกงามๆจ้า แดดกำลังออก
And then
อ่ามันเสียแล้วอันนั้น ไป นี่สองดอกหนึ่ง นี่ เดี๋ยวรอก่อน
เอานี่
เนี่ย มันกำลังชุ่มจ้ะอยู่นี่ชุ่มชุ่ม ชุ่ม เดินเดินเดินถูกคือนู่นน่ะดอกนึงน่ะคุณเดินมานั่น
เฮ้ย
เออนั่นแหละ เอาดอกเอาดอกเล็กๆเออดอกใหญ่ไม่เอา
อันไหน
ดอกนั่นอยู่ตรงอ่ะเออฮะคิดว่ามันเสียแล้วอ้วน เสียแล้ว
That one?
อย่า
มีที่นี่ด้วย
อย่า
มีเยอะ
ตาดีจ้ะจ้ะอู้ดอกนี้สวยมากจ้ะตาดีจ้ะพูดละจ้ะในป่านี่ต้องหาเบิ่งต้องดีๆจ้ะในป่าป่ะเดินเห็ดอีหยังคือดอกใหญ่แท้มันได้หรือเปล่าดูสิเห็ดเผิ่งใหญ่ตัวนี้โอ้มันเสียแล้วอ้วนนั่นเสียแล้วอีกอันนึงได้หรือเปล่านั่นโอ้เสียแล้วโอ้ดอกใหญ่จะเสียแล้วอย่าเอามันมาเถอะอ่ะเดินต่อไปแบล็คเบอร์รี่เยอะจ้ะแต่ว่าเอาเอาบ่ได้มันอยู่สูงสูงสูงน้องออกจากป่าเห็ดแล้วจ้ะจ้ะเห็ดกำลังงามรอให้ฝนตกจักสองสามมื้ออันนี้น้องก็สิเอาไปไปลอกไปลอกเปลือกออกหลังจากนั้นเอาแช่ในช่องฟิตไว้จ้ะปะบ๊ายบายครับ
ครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ครับครับ บ๊ายบาย
ขึ้นไปบ่ได้ดอกอ้วน
อือฮึ
มันสูง
อืม
ปะมาเลยจ้ะน้องสิใส่กะทิก่อนใส่กะทิก่อนใส่กะทิก่อนให้มันเดือดเดือดก่อนจ้ะกะทิใส่พริกแกงแดงจ้ะใส่น้ำตาลช้อนหนึ่งจ้ะช้อนช้อนครึ่ง หอมไปเรื่อยๆ ใส่มะเขือ ใส่มะเขือ มะเขือจากตลาดนี่ อร่อยไหมโทมัส ใบมะกรูด ใส่เกลือนิดนึงจ้ะ เกลือ หอมมากค่ะหอมหอม ของโปรดเดวิดจ้า ใส่ chicken stock นิดนึงค่ะ ใส่พริก เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ
สวัสดีครับพี่พี่ป้าป้านานาสบายดีไหมครับ
วันนี้
วันนี้
โทมัสจะเล่าอะไรให้ฟัง story
อ่ะอาสาพูดหนึ่ง สอง สาม หก
สี่
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
<laughs> เก่งจังเลยอ่ะโทมัสอายุเท่าไหร่ How old are you?
อ่าหนึ่งหก
โอเค
หนึ่งหก
โอเค โทมัสชอบอาหารไทยไหม
อืม นิดเดียว
นิดเดียว โทมัสชอบกินอะไรอาหารไทย
อืม chicken rice soup
Chicken rice soup
อันนี้จะทำกับ restaurant ที่กับ
อืม
Bangkok
อ่าฮะ โทมัสชอบอะไรอีกที่ไทยแลนด์
อืม crispy chicken
โอเค
chicken finger chicken drumstick ห้ามกับ stick ใช่กับ sticky rice
อือฮึโอเค โทมัสเรียนอะไรวันนี้ที่โรงเรียนบอกพี่ๆป้าๆนานาสิ
อืม ชอบ ชอบที่ school
อือฮึชอบ
ชอบชอบที่ work
โทมัสทำอะไรถ้าไม่ไปไปสวันโทมัสอยู่ชั้นสองโทมัสทำอะไร
อืม อ่าอาสาจะชอบกับ maths กับ
เรียน
กับเรีเรียน
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์
อะไรอีก
อ่าสาม
อะไรอีกโทมัสเรียนอะไรอีก
อ่า writing ก็ชอบกับ
เขียนหนังสือชอบ
เขียนหนังสือชอบกับ level หก
อือฮึอะไรอีกอ่าโทมัสทำอาหารหรือเปล่าวันนี้ cooking
อืมชอบ cooking
ชอบทำอาหาร
ชอบทำอาหาร
โทมัสเรียนภาษาไทยใครสอนโทมัส
ไม่ใช่กับกับ digital art อาสดาจะพูด
อ๋อ
Korean
อ๋อ tell me Korean.
ทิมลีจะพูดกับ Korean กับอาสดาพูด
Okay, you
안녕하세요 อืม 고맙습니다 อืม 감사합니다 안녕 안녕하세요
แปลว่าอะไร
Goodbye
Okay.
Bye. It means um, 고맙습니다 means if you have a problem
อือฮึ
and it means 추워 추워 means cold 뜨거워 means hot and 깜짝 means surprise.
ถ้าใครพูดภาษาเกาหลีได้ช่วยบอกว่าโทมัสพูดถูกหรือเปล่า
Um, 손 손 means hands. 그래 means okay. Means 그래 means yes. 안 돼 means no.
โอเค
아니요 아니요 means no. 자 means here.
อ่า
And 이거 봐 means look at this. เกาหลีชอบกับเกาหลี
ชอบเกาหลีไม่ใช่ชอบกะลี พูดอีก
อ่า อืม
ชอบอะไรเมื่อกี้
เกาหลีชอบพูด안녕하세요
ชอบเกาหลี
ชอบเกาหลี
ใครสอนอยู่
um Tim Lee.
She or he?
She's from New Zealand.
โอเค
อืมอ่าสวัสดีครับ
ลาก่อนนะคะ
ลาก่อนนะคะ
บ๊ายบายครับ
บายครับ
คนทำคลิปช่วยจ้ะ
คน บาย
คนทำคลิปช่วยน้องจ้ะ อาหารเสร็จแล้ว สัมภาษณ์โทมัสนิดหน่อยจ้ะ อาหาร บ๊ายบายค่ะ